สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบแปด นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทาง ที่ให้ไปเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋ารู้แต่ว่าหลุดหนึ่งนะคะหนึ่งไม่มาแน่นอนนะคะ วิ่งรูดหนึ่งไม่มานะคะ ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยที่ตามหนึ่งเนาะ มาดูกันนะคะ ให้เด่นห้า เด่นห้านะคะ มารอบแรกเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบนะคะ แต่ก็อยู่ในตารางนะคะสามห้า ห้าสามเนาะ เด่นเรามานะคะ วิ่งรูดเราเข้านะคะ เก้าเจ็ดหกนะคะ ให้เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์มาเจ็ดหกนะคะ พี่น้องจ๋าแต่สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเราเข้าอยู่นะคะ ในตารางก็มาแค่หนึ่งนะคะ มาแค่เจ็ดพูดผิดนะคะ ขออภัยด้วย รอบพิเศษนะคะหกหกนะคะหกหกเราไม่เข้านะคะหกเจ็ดนะคะหกเจ็ดไม่เข้าอีกนะคะ มาแค่วิ่งแปดในตารางเนาะ มาดูรอบปกตินะคะศูนย์หกมาอีกนะคะ ให้ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดมาศูนย์หกนะคะก็เข้าวิ่งรูดเข้าเด่นนะคะ เข้าเด่น ศูนย์นะคะสามแปดสี่รอบปกตินะคะ แปดสี่ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า อ่ารอบ วี ไอ พี เข้าเด่นอีกเข้าเด่นศูนย์อีกนะคะ หกสี่เราไม่เข้าวันนี้ขอโทษด้วยมาแค่ เด่นห้าตัวเดียวรอบแรกนะคะ แล้วก็เด่นศูนย์นะคะ ก็วันนี้นะคะขอโทษด้วยนะคะมาห้ากับศูนย์นะคะห้าก็เข้าสามห้านะคะ อ่าสำหรับศูนย์เข้าปกติและ วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า เข้าเด่น ปกติและ วี ไอ พี นะคะไม่คิดว่าศูนย์จะมาอีกนะคะ เบิ้ลนะคะหกหกและศูนย์ศูนย์นะคะ ฮานอยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ อ่าไม่มีตัวจะออกนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ แอดก็จมไปตามเรื่องตามราวนะคะ จมไปตามเรื่องตามราวนะคะหนึ่งวัน หนึ่งวันที่สิบแปดไม่มานะคะวันที่สิบเก้ามาแน่นอน เราไปดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนกัน วันที่สิบเก้านะคะ เดือนมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกอุ้ยจะหกสิบสี่และหกสิบห้านะคะ แอดเพียรนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมนะคะ มาดูนะคะเลขในตารางนะคะ จะให้ดูเลขในตารางและยังไม่ได้เขียนเลย ฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ไม่ชินกับบรรทัดเนาะ อ่า อันนี้ เด่น วิ่งรูด ก่อนจะรับชมตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ อ่าพรุ่งนี้นะคะ มาดูเลขในตารางห้า สี่ศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ด อ่าตัวเด่นวันนี้จับมานะคะแอดให้เด่นสี่ เด่นหนึ่ง เด่นห้า นะคะวิ่งรูดที่สี่ และหนึ่งนะคะ วันพุธวันพุธมาแน่นอนหนึ่งนะคะ อ่าแอดก็จะให้ตัวเจาะน้อยลงนะคะ ให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะก็ให้ไปรูดเอาเนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะนะคะก็สามารถจับเองได้นะคะในตารางนะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้าตัวเจาะก็จะเข้ายากหน่อย สี่เก้านะคะให้สี่ตัวนะคะ ต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นสามตัวสองตัวก็ได้นะคะ แอดยังไม่เก่งนะคะพี่น้องจ๋าก็เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะ ชุดกัน วันอุ้ยชุดกัดวันนะพี่น้อง ชุดกันนะคะ เขียนกัดตกเลขตกตกภาษาไทยนะคะ โอ้ยเนาะอยากอายพี่น้องได้บัดนี้ หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งแปด ศูนย์ห้านะคะ ให้ติดเบิ้ลด้วยนะคะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้วันพุธนะคะให้ติดเบิ้ล แอดก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลตัวไหนเนาะรู้แต่ว่าติดเบิ้ล เอาให้ให้ลองไปกันแล้วกันเนาะ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้านะคะสำหรับชุดกันเบิ้ลนะคะ ให้ไปกลับบนล่างด้วย ตัวนี้ไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปบนล่างก็พอนะคะไม่ต้องกลับเนาะกำไรหน่อยนึงเนาะ ไปกลับ ขากล้องแอดก็ไม่ค่อยดีนะคะกระดอกกระเดก บนล่างนะคะ ให้เน้นไปที่รอบนะคะปกติ วี ไอ พี นะคะ ให้ไปกับบนล่างด้วยนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ สี่ห้าห้าสี่นะคะสำหรับหนึ่งนะคะให้เด่น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งค่านี่ก็แอดก็ชอบอยู่นะ อ่าถ้าใครชอบก็เลือกไปพิจารณาได้เนาะ ชุดกันก็คัดมาแล้วนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดศูนย์ห้านะคะ เด่นทั้งสามตัวนะคะสี่หนึ่งและห้านะคะอาจจะมาทั้งสามตัว ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าแอดไม่ได้จับนะคะสามตัวนะคะพี่น้องจับเองได้นะคะในตารางเรามีนะ ห้าสี่หนึ่งนะคะหรือสี่หนึ่งห้าหรือเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ให้จับ ได้นะคะสามตัวนะคะหรือว่าหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ได้นะคะ สี่ห้าเจ็ดก็ได้ เนาะ อ่าเน้นรูดที่สี่และหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าสูตรวัดใจ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดรับชมนะคะอย่างมีสตินะคะชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆเนาะ ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ